ก็วันนี้อยากจะมาผ่อนคลายครับ เส้นทางวิ่งหรือการปั่นจักรยาน ตอนไปบางแสน เขาสามมุขแล้วก็แถวบางทราย ไม่รู้ว่าตอนนี้สภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวนสาธารณะที่เคยวิ่งเล่นได้แถวบางทรายตอนนี้ก็จะเปิดเป็นช่วงๆครับ เงียบเลยครับผม เดี๋ยวเราไปสะพานชายทะเลกันดู ก็สะพานเลียบชายทะเลนะครับ ที่เริ่มจากตำบลบางทรายจังหวัดชลบุรี ธรรมดาตอนเช้าจะมีคนมาวิ่งเยอะ ตอนนี้ก็น้อยหน่อย ก็อยากให้สถานการณ์มันกลับมาเหมือนเดิมครับ จะได้มาวิ่งมาปั่น ผ่อนคลายมีความสุข ตอนนี้ก็เงียบๆครับ เดี๋ยวเราแวะไปอ่างศิลานะครับ แล้วก็ ลองไปดู เขาสามมุข แล้วก็ไปชายหาดบางแสน ที่สมัยก่อนมาวิ่งมาปั่น คิดถึงเหมือนกัน บนสะพานเลียบชายฝั่ง ถึงบรรยากาศเก่าๆเลย ที่เคยมาวิ่งมาปั่น บริเวณด้านหลังนี่ก็เป็นป่าชายเลนนะครับ ที่มีสะพาน เดินไปเที่ยวด้วย ไม่รู้เขาปิดหรือเปล่า แต่ดูแล้วค่อนข้างที่จะธรรมชาติที่จะฟื้นตัวเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาเปิดไหม ศูนย์บริการจัดการทรัพยากรป่าชายเลนจังหวัดชลบุรีนะครับ นี่ ก็เส้นทางวันนี้ปิดไม่เข้านะครับ ก็จะมีพันไม้ต่างๆ เป็นสะพานนะครับ อันนี้เขาปิดไว้ไม่ให้เข้า ก็มีธรรมชาติได้เห็น ป่าชายเลนเต็มเลย อุดมสมบูรณ์ด้วย สมเด็จย่าเคยมาปลูกไว้ เอาไว้คราวหน้านะครับ ค่อยมาดูกันใหม่แล้วกัน ไม่รู้เขาจะเปิดเมื่อไหร่ บริเวณนี้ก็ค่อนข้างร่มรื่นนะครับ ต้นไม้เยอะมากเลย ถ้ามองไปรอบๆ ปั่นจักรยานมาวิ่งมาก็มานั่งพักกินอะไรก่อนได้ ต้นไม้ก็สวยงามเลย อุดหนุนโอเลี้ยง โอวัลตินร้อนๆสักแก้วดีกว่า มีเอาแก้วหนึ่งจ้า ดูน่ากินจังเลยของผมแก้วนี้ ครับ โอเค เสร็จผมละ เทศบาลเมืองอ่างศิลา ถ้ามาอ่างศิลาก็ต้องเห็นเนี่ยแหละครับ ครก หินแกะสลักถ้วยชาม นะครับ จะเจอสัญลักษณ์เลยก็คือครกนะครับครก เดินไปดูร้านครกเขาหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมีของเยอะไหม นี่นะครับโอ้อ่างศิลาถ้ามาเนี่ยจะต้องมี สัญลักษณ์แบบนี้เลยครกเต็มไปหมดแล้วก็ของฝากโมบาย ที่ทำจากทะเล มันก็จะมีอยู่สองข้างทางหมดนะครับ ครกของฝาก บางร้านก็ยังไม่เปิด เทียบเลยครับมีครกเล็กครกใหญ่มีเตา ครกหิน เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ดูได้ ถ้าผ่านมาอ่างศิลาต้องแวะครับ ที่ร้านนี้ก็มีตู้ปันสุขด้วย
เอาเหรอแต่ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยยังอยู่ร้านอยู่เลยอะแป๊บได้ไหมอะ
ที่อ่างศิลานะครับ
บัตรประชาชนใบนึงอะ
เป็นร้านขายข้าวแกง
ถ่ายเอกสารไปถ่ายเอกสารอะ
ตู้ปันสุขก็มีมาม่า
แกง ใช่เอาไปแบบนี้แหละ
นี่ เห็นไหมครับใช้ได้เลยน้ำใจมีผ้าด้วยมีข้าว
โอเค ค่ะ ก็คือคำว่าตู้ปันสุขเนี่ยหมายความว่า เป็นตู้ศูนย์กลางที่แบบว่าผู้ที่มีเหลือมานำมาใส่
อ๋อ
ผู้ที่ขาดแคลนก็มารับไป
แล้วต้องคืนปิดไหม
ไม่ปิดค่ะเปิดตลอด 24 ชั่วโมง
ก็เปิดไว้
ก็เปิดไว้คือวัดใจกัน แต่เมื่อวานก็มีคนมาขนคือกวาดเลี่ยมเลย
อ๋อ
ก็คือถ้าสมมติว่าใครผ่านไปผ่านมาพบเห็นพฤติกรรมแบบ
ไม่น่าละหน้าตาแจ่มใสเหมือนคนมีบุญกันทั้งนั้นเลยเนี่ย
คือถ้าผ่านมาพบเห็นพฤติกรรมแบบนี้ช่วยเตือนเขาค่ะว่า เราแบ่งปันสุขกันเอาแค่พอกินเพราะเราจะมีทุกวัน
อ๋อครับผม
มีทุกวันคือมาเอาได้ทุกวันเอาแค่พอกินเพื่อจะแบ่งปันให้คนอื่นอันนี้เราเป็นการแบ่งปันสำหรับคนที่ขาดแคลนจริงๆ
เห็นไหม ดีมากเลย ครับ
ค่ะใครมีเหลือก็มาแต่เราเป็นคนนำร่องไงคะถ้าของหมดตู้เราก็จะซื้อแล้วก็จะมีคนที่ช่วยร่วมทำบุญเป็นเงินมาก็มีค่ะเราก็จะไปซื้อ
จ้า โอ้โห เป็นคนนำร่องดีมากเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ร้านข้าวแกงไว้เฮ้ยโอ้โห
ค่ะอันนี้ก็จะทำมาตลอดแล้วค่ะคือ
มีโอกาสนะครับมาอ่างศิลานะครับใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ศิลาข้าวแกงไว้เฮ้ยนิดเดียวเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีตู้ปันสุขด้วยนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีแล้วไม่ต้องมาเอานะครับเอาของมาฝากให้ดีกว่านะครับ
ค่ะ
เยี่ยมมากเลย
ค่ะสำหรับคนขาดแคลนค่ะมารับไปแต่พอกินนะคะเพราะว่าเราจะมีบริการให้ทุกวันเพื่อที่จะปันสุขการอย่ากอบโกยหรือหวังผลประโยชน์ตรงนี้นะคะ
ได้
อันนี้คือการแบบว่าแบ่งกันทานได้ทุกวี่ทุกวันค่ะของใช้ของอะไรที่ขาดแคลนนะคะ
ได้ เยี่ยมน่าดูนั่งกันนะหน้าตามีอิ่มบุญกันทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ท่านเห็นไหมครับ
อันนี้คือความสุขจากอย่างแท้จริงค่ะ
เยี่ยมเลย มีโอกาสแวะมานะครับผม
<laughs> ค่ะแวะมาเลยค่ะ
มีคนเอามาร่วมบริจาคด้วย โอ้โหเห็นไหมครับตู้ปันสุข ตอนนี้จะเป็นบริเวณสะพานปลานะครับตรงอ่างศิลา ธรรมดารถเนี่ยจะเยอะมากมายเลยมาจอดซื้อของกัน แล้วก็มีการสร้างสะพานปลาใหม่อยู่ แต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างเงียบๆนะครับ เดินไปดูใกล้ๆนะครับตรงสะพานปลาที่เขากำลังก่อสร้าง ธรรมดาตรงนี้รถจะเยอะมากเลยหรือว่าจะเป็นวันนี้เป็นวันอังคารก็ไม่รู้ครับ ศูนย์ท่องเที่ยวเทศบาลเมืองอ่างศิลา นะครับที่มองเห็นหลังคาเขียวๆไกลๆแต่ก่อนนี่จะเป็นสะพานปลาไม้นะครับเก่าตอนนี้ก็มีการทำใหม่แล้วเดี๋ยวถ้าอนาคตเสร็จเนี่ยคงสวยงามเลยนะครับบรรยากาศดีมาก เห็นไกลๆตรงโน้นนะตรงที่นิ้วชี้นั่นแหละก็คือ เขาสามมุขครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันผมคิดถึงลิงครับอยากจะไปดู นี่บรรยากาศ อ่างศิลา ก่อนจะไปถึงเขาสามมุขนะครับอ่างศิลามาจะเป็นศาลเจ้านาจาโอ้โหวันนี้เงียบๆเลยครับ นะครับศาลเจ้านาจาธรรมดานี่คนจะเยอะมีรถบัสนักท่องเที่ยวมาเต็มเลย แต่ช่วงนี้ ปิดครับไม่ให้เข้าไป เอาไว้คราวหน้าครับรอให้สถานการณ์ดีขึ้นก่อนเราค่อยมาดู ศาลเจ้านาจาก็ปิดนะครับไม่ให้คนเข้าไปดูไม่ให้คนเข้าไปกราบไหว้นะครับก็ต้องเอาไว้คราวหน้าก่อนนะครับจนกว่าเราจะดีขึ้นแล้วค่อยกลับมาเที่ยวกันอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะคิดว่าจะได้อะไรกินแน่นอนเลย นี่ตัวนี้แอบดูใหญ่เลยนะครับ พอมาตัวนี้ตัวนี้ก็แอบดูนะครับเอ๊ะมีอะไรฉันกินบ้าง โอ้โหตัวนี้ก็มาแล้วครับ นี่ดีนะที่ล็อกประตูถ้าไม่ล็อกประตูนี่เสร็จแน่ ว่าไงเจ้าหนูน้อย ไปหลังรถผมแล้ว เข้าไปสำรวจกันใหญ่เลยมีอะไรกินได้บ้าง พี่ เจออะไรเปล่า ไม่เจอ พี่ได้ผมไปต่อเปล่า อ้าวเอาอะไร ไม่ต้องแงะพี่ไม่ต้องดูไม่มีอะไรครับ <coughs> โอ้ รถมาแต่ละคันนี่ พี่ลิงก็จะต้องขึ้นไปสำรวจเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นต่อยังมีหลายฝูง ก็มีลิงบางตัวใส่รถมาด้วย นั่งรถไปด้วยกับผมดีพาไปด้วยเลย ตัวนี้ ขาวดำตัวนี้นี่ไม่รู้เป็นลิงสายพันธุ์ไหนนะครับ มาแจกมาเข้าด้วย ว่าเป็นไงพี่เสร็จช่วงนี้คนมาเยอะไหม
ก็มาครับมา
ก็มีพออยู่ใช่ไหม
3 วันหยุดเนี่ย
แต่ไม่เยอะใช่ไหม
เยอะเหมือนกันพี่
ไม่งั้นลิงคงไม่ได้กินเยอะเลย
ลิงก็มีคนเอามาของมัน
ผมก็ได้รับความน่าสนใจนะครับ มีเด็กๆมาเล่น กลับไปด้วยกันว่าเอา ได้ขวดสปอนเซอร์ไปแล้วขวดหนึ่ง แล้วจะกินยังไงขวดสปอนเซอร์น่ะกินเป็นนะ เปิดเป็นเปล่า อันไหนเปิดให้ดูหน่อยเอากลับไปเลยไปให้ จะเปิดกินได้ไหมน้องนี่ ตามสบายเลยจะกินยังไง กินได้ไหมเปิดฝาเป็นไหม ไปแล้วแน่เลยนะ อ้าว ถลายไปแล้ว มันจะหล่นโดนกระจกแตกไหมพี่ อ้าวทะเลาะกันอีก ตกลงขวดสปอนเซอร์ที่จะได้กินไหมหรือว่าหลังคารถผมจะพังหรือกระจกจะแตกเอา เข้าไปเอาเวน <laughs> พี่จะกินนะกินมาถูเล่น เอาเวรกรรมแล้วครับ มีหวังได้ทำสีรถใหม่แล้วงานนี้ รถผมก็กลายเป็นที่อยู่อาศัยของลิงนะครับอ้าวแล้วพวกเอาขวดเป็นเหน็บไปตรงนั้นอีก โอเคเอาตามสบายเลยแล้วกันนะพี่ รถผมหมดประกันแล้วอันน่ะ ก็ถือว่าได้มาผ่อนคลายนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ไปไหน อยู่แต่ร้าน บรรยากาศก็เงียบร่มรื่น พี่แกก็บอกว่าคนน้อยลงไปหน่อย แต่ก็ยังโอเคมีนักท่องเที่ยวมาหารมาให้เล็งบ้าง ผ่อนคลายแล้วก็กลับไปลุยชีวิตกันต่อ สวยงามมากครับ ตรงนู้นนะครับแหลมแท่น เดี๋ยวเราก็จะลงไปที่แหลมแท่นแล้วก็แวะไปดูชายหาดบางแสน แต่คงไม่เข้าตลาดหนองมนนะครับ เพราะว่าก็คนค่อนข้างเยอะ ไม่รู้ว่ามีคนเยอะเปล่าแต่ก็คงไม่เข้าดีกว่า แค่นี้ก็สบายใจแล้วครับ จากที่เมื่อกี้เรามาอ่างศิลา ก็เป็นเขาสามมุข สดชื่นสดชื่น ไปกันต่อครับ ไปดูว่าตอนนี้ชายหาดบางแสนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ แกก็สบายเลยนะครับนั่งรถใช่ไหมพี่ โอเคป่ะ โอเคเนาะ โอเคแกครับ โอ้โหห้อยเต็งๆเลย อร่อยป่ะ ง่ายๆลูกน้อย ละ โอ้กินใหญ่เลย เดี๋ยวตอนถอยรถต้องออกนะ ไป ไปกินลูก ไป อ้าวกินนะ หมดแล้ว ให้ตัวเล็กให้ตัวเล็กอ่ะให้ตัวเล็กเอาเปล่า อ้าวกินไป ใครจะเอาได้มา มาแล้ว อ่ะตอนนี้อ่ะ พี่ เอาเปล่า โอเค Monkey Hill ตอนนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับที่จะมองเห็นชายหาดบางแสนได้อย่างชัดเจน ข้างเงียบหน่อย แต่ก็ยังแฝงด้วยความสวยงาม นั่นแหละครับมันจะเป็นจุดที่ผมเคยไปซ้อมวิ่งเทรลที่มีต้นไม้นั่นข้างล่างนั่นนะครับ มองไปไกลตรงโน้นเลยนั่นก็คือแหลมแท่นนะครับ เคยมาซ้อมวิ่งแล้วปั่นจักรยานไม่ได้มานานแล้วตั้งแต่ก่อนโควิด เดี๋ยวพอไปตรงโน้นก็จะเป็นชายหาดบางแสนอีกสถานที่หนึ่ง ที่อยากจะไปดูหน่อยว่าตอนนี้เป็นอย่างไรคิดถึงครับ สวยงามมากเลยจุดชมวิวอีกหนึ่งจุด ของเขาสามมุข จุดชมวิวบนยอดเขานะครับจะมีทางขึ้นอีกจุดหนึ่งนะครับขึ้นไปจุดสูงสุดเลยนะครับของเขาสามมุขเพื่อไปดูวิวได้ทั่ว จะเป็นบันไดขึ้นไปอีก ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปอีกสักพักหนึ่ง ก็เอาให้มันสดๆไปเลย ไปดูจุดชมวิวข้างบนกัน ก็พอได้เหนื่อยนิดหน่อยไม่มากครับ ลองดู ข้างบนก็จะเจอรูปปั้นลิงเลยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ โอ้เอาเหนื่อยเหมือนกัน ก็จะมีศาลานะครับแต่ว่าไม่มีพระอยู่ มันจะเห็นความสวยงามอะไรบ้าง อ๋อมีรูป เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็ลิง มองไปด้านข้างก็จะเห็นทิวทัศน์ นี่ครับข้างบนจะเห็นทิวทัศน์โดยรอบเลย โอ้อ่างศิลาน้ำกำลังลงเลย มุมตรงนี้จะสวยมากเลย จะเห็นวิวได้เยอะเลย แล้วก็มีเจ้าเปียก มาขอของกิน พี่ไม่ได้เอามาเลยลูก เมื่อกี้ให้ข้างล่างไปหมดแล้ว ป้าป๋าก็นอนอยู่สบายเลย สวยงาม ถ้ามาตรงนี้ก็จะมีจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง โอ้โห เห็นไหมครับ สวยงาม ถ้ามาตอนเช้าหน่อยจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นสวยงามมาก ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าผาออกไป เดี๋ยวเราเดินไปดูเล่นกัน ตรงนี้จะมีธงชาติไทยอยู่บนยอด ก็จะเป็นหน้าผาก็ต้องระวังนิดนึง แต่จะทำให้ได้เห็นวิวอีกแบบหนึ่ง สวยงามมาก ตอนเดินไปตรงจุดชมวิวข้างบนที่เป็นหินก็ต้องระวังหน่อย ก็ตกลงไปได้เพราะมันเป็นเหมือนเป็นหน้าผา นี่แล้ว สวยงาม ลมเย็นด้วย อากาศดีมาก ไปผ่อนคลาย ตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปมาก เดี๋ยวตกลงไป ถ้ามีโอกาสอยากให้มาเที่ยวกันนะครับใกล้ๆกรุงเทพครับ ไม่ไกลมากเลย บริเวณตรงนี้ผมเคยมาซ้อมวิ่งเทรลนะครับ เป็นเส้นทางที่ ค่อนข้างที่จะวกไปวนมา เนี่ยครับ เป็นเส้นทางที่เขาไว้เดินชมเล่น แต่ก็ไม่ได้รับการพัฒนาเท่าไหร่แล้ว แต่เส้นทางนั้นสามารถวิ่งวนไปวนมาได้ ผมมาใช้ซ้อมวิ่งเทรลสมัยก่อน ตอนที่แข่งไตรกีฬา ถ้าดูดีก็จะมีเส้นทางขึ้นลงขึ้นลง มากมายเลยนะครับ ถ้าปรับปรุงได้ดีเนี่ยสวยมาก บริเวณ แหลมแท่นนะครับ ที่เคยเป็น walking street ก็มีการกัน ไม่ให้เข้าไปนะครับ หรืออาจจะปล่อยเข้าไปบางช่วง ก็เงียบ ที่จะมีนักท่องเที่ยวมานั่งเล่นเอาเสื่อมาปูมามั่งปิ้งนะครับ ตรงแหลมแท่น ก็ ห้ามตกปลานะครับ ฝ่าฝืน อยากให้ทุกอย่างมันผ่านไปสักทีนะครับ โควิด ก็มีป้ายกั้นเอาไว้นะครับ ห้าม ลงเล่นน้ำห้ามตกปลาจากแต่ก่อนจะมีร้าน รวงต่างๆนะครับ มาตั้งขายแล้วเวลานี้ ผ่านไปไวๆครับทุกอย่างความสุขจะได้กลับคืนมาสักทีครับ ช่วยๆกันนะครับอดทนหน่อย ปิดทุกกรณีนะครับตามคำสั่ง ตรงนี้ก็จะแต่ก่อนนี้ก็จะมีร้านไก่ย่างส้มตำแล้วครับ ตอนนี้ผมก็เคยมาซ้อมวิ่งเหมือนกัน ก็สงสารคนที่ มีอาชีพค้าขายครับก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าไปทำไงกันบ้าง สู้ๆครับ บางแสนของเราวันนี้ก็ เงียบเหงาอย่างที่เห็นครับ จากใครที่เคยเห็นร้านรวงอยู่ทั้งสองทั้งของฝากทั้งของกินไม่มีเลยนะครับ ห้ามลงเล่นน้ำ มองกันได้หลายมุมครับ ถ้าจะมองว่าธรรมชาติฟื้นตัวก็ดีนะครับ แต่ถ้ามองในแง่ของคนที่จะต้องทำมาหากินก็อีกมุมหนึ่งก็คงลำบาก แต่ชีวิตก็ต้องสู้ครับเมื่อมันเกิดอะไรขึ้นมาแล้ว เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องอดทนครับ แต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตไปใหม่แล้วบางครั้งก็รอให้กลับมาบางคนก็อาจจะไม่กลับมาแล้วนะครับก็แล้วแต่แต่ละคนก็ขอให้โชคดีแต่ละคนนะครับ ยาวไปตลอดนู่นเลยนะครับ ไม่มีร้านเลยสักร้านหนึ่งนะก็จะมีคนมาเดินเที่ยวบ้าง ชายทะเล จากที่คนพลุกพล่านว่ายน้ำ ว่ากันไปครับ ก็อยากจะเดินลงไป เล่นชายทะเลริมน้ำเหมือนกันแต่ว่า ก็กลัวนะครับ เดี๋ยวเขาจะว่าเอาเขาสาดติดป้ายไว้ส่วนใครบางคนเลาะเข้าไปก็อันนั้นก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นว่าดู ใกล้ๆแค่นี้แล้วกันเขาขึงเส้นเอาไว้ ดูความสวยงามของมัน ส่วนหูผมก็ไม่ได้ยินเสียงอีกแล้ว สวยงามไหมครับร่มรื่นมากลมกำลังดี ถึงเวลาที่จะต้องผมก็จะต้องกลับไปทำมาหากินต่อ เอามาให้ชื่นชมกันแค่นี้ก่อนครับ ใครสนใจก็แวะมาเที่ยวได้นะใกล้ๆแต่ก็ต้องทำตามกติกาด้วยละกัน จะมีบางครอบครัวพ่อกับพาลูกๆมาปั่นเล่น ดีครับ จะตัวเล็กปั่นใหญ่เลย ความสุขครับ อะไรเก็บได้เก็บเกี่ยวไป ขอนั่งสูดลมเพลินๆอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวก็ไปเป็นลุงแก่ๆซ่อมจักรยานต่อขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับต่อสู้ชีวิตผ่านไปด้วยดี